ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่ง ส่องแสงมากว่า 100 ปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา
สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน
เทียนไขเล่มหนึ่ง ส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วหล้า เพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
วัฏสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโภคาพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย
22 ธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสง หลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่ง ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้ จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส ทำให้ต้องประสบกับบาป หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
22 ธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสง หลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไข ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร